สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันประจำเที่ยงครึ่งนะคะสำหรับการไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลลูกน้อยนะคะ หรือว่าการดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด แล้วก็หลังคลอดค่ะ พบกับพี่กัลได้นะคะ ช่องพี่กัลนมแม่นะคะ ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ ถ่ายทอดสดพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้ก็มีความรู้มาฝากให้กับคุณแม่อีกเช่นเดิมนะคะ อาจจะขอจะพูดถึงเรื่องของประเด็นความรู้ที่มีการแชร์หน้าเพจพี่กัลมากๆนะคะ ในเรื่องของภาวะเลือดออกในสมองลูกค่ะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กัลค่ะ พอดีเมื่อเช้า เห็นโพสต์คุณแม่ที่นำมาแชร์ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ กับครอบครัวของคุณแม่แล้วก็น้องด้วยนะคะ ที่สูญเสีย ลูกน้อยไปนะคะ แล้วก็ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่นำเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์มาแชร์แบ่งปันให้คนแม่ๆนะคะ อย่างเรานะคะ ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้เป็นเหมือนอุทาหรณ์เตือนใจให้ระมัดระวังค่ะ ในการเลี้ยงลูกน้อยนะคะ เรื่องของประเด็นที่พี่กัลเห็นโพสต์ของคุณแม่แล้วนำมาแชร์ก่อนเนาะ คุณแม่ก็เล่าประมาณว่าแบบเหมือนฝากลูกไว้กับคนเลี้ยงค่ะ แล้วทีนี้น้องเนี่ย คนเลี้ยงบอกว่าน้องมีอาการนิ่ง มีอาการน้องเป็นอะไรไม่รู้นะคะ นิ่งนะคะ แต่ยังหายใจอยู่นะคะ คุณแม่ก็รีบมาที่ตัวน้องเลยนะคะ ตอนนั้นเราก็มาช่วยพาน้องไปโรงพยาบาลเนาะ พี่เลี้ยงก็ค่อยๆหลุดรายละเอียดออกมาว่า คือน้องร้องจนเกร็งแล้วก็ชักหยุดหายใจไป 20 นาทีนะคะ ถึงตัดสินใจโทรบอกคุณแม่ แล้วก็ พี่เลี้ยงก็บอกอีกว่ามีการ ตบก้นกล่อมน้องใช่ไหม บอกว่ามีการตบก้นนะคะ ให้น้องหลับนะคะ ซึ่งนะคะ ตอนนี้คุณหมอก็ยังไม่ได้ฟันธงค่ะ ว่าเกิดจาก การเขย่าตัวอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคือพบว่าน้องมีเลือดออกในสมอง วันนี้พี่กัลก็เลยแบบว่าจะมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าภาวะเลือดออกในสมองของเด็กเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ย เจอเลือดออกในสมอง แต่ไม่พบบาดแผลด้านนอก อ๋อ คนเลี้ยงแจ้งว่ามีการเขย่าน้องเบาๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะบอกด้วยเขย่านานแค่ไหนมีผล เดี๋ยวคุณแม่จะอึ้งเลยนะคะ ซึ่ง อึ้งแบบว่า ฮือ หนีเลยแหละ <laughs> ต่อค่ะ รีบพูดเรามีเวลาประมาณ 30 นาทีเนาะ ภาวะเลือดออกในสมองเด็กในอายุที่ต่ำกว่า 2 ปีนะคะ สาเหตุการเกิดแล้วนะคะ ก็คือเกิดได้นะคะ 1 ก็คือเกิดจากอุบัติเหตุ การล้มกระแทก รถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุบัติเหตุนะคะ ต่างๆ ที่มีการกระแทกที่ศีรษะลูก อันนี้ก็ตรงไปตรงมาที่อาจจะเจอได้ในผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็สาเหตุที่2 แน่นอนค่ะ หลายท่านอาจจะพอรู้มาบ้างแล้วในเรื่องของ Shaken Baby Syndrome นะคะ นะคะ Shaken Baby Syndrome คืออะไร คือกลุ่มอาการที่ทารกถูกเขย่าทำให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ นะคะ ซึ่งโอกาสเกิดขึ้นในเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ปีนะคะ มีมากนะคะ เนื่องจากว่าในสมองของเด็กเนี่ยจะมีน้ำมากกว่าเนื้อสมอง การเขย่าไปเขย่ามานะคะทำให้มีการเคลื่อนที่ของสมองค่ะ ไปกระแทกกับกะโหลกศีรษะด้านข้าง หากเขย่าไปด้านข้างก็จะมีการกระแทกด้านข้าง ลูกก็จะมีเลือดออกที่สมองด้านข้าง ถ้าเขย่าไปด้านหน้านะคะ จากสมองด้านลูกก็จะมีเลือดออกที่สมองด้านหน้า อันนี้นะคะ คือเกิดจากการที่สมองได้รับการกระแทก สมองลูกไปกระแทกกับกะโหลกศีรษะนะคะ พอสมองได้รับการกระทบกระเทือน เส้นเลือดในสมองของเด็กที่ยังไม่แข็งแรงเนี่ย ก็จะมีโอกาสแตกปริแล้วก็มีโอกาสฉีกขาดค่ะ จึงทำให้เกิดภาวะเลือดออกในสมองเด็ก ซึ่ง อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกของเรามีโอกาสเกิด กลุ่มอาการทารกถูกเขย่านะคะ หรือ Shaken Baby เนี่ย ส่วนมากแล้วเกิดจากการเลี้ยงดูค่ะ เวลาที่ลูกร้องไห้ ร้องไม่หยุดนะคะ แล้วร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีอาการเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ความเครียดนะคะ หรือความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ทำให้เรามีการเขย่าตัวลูกค่ะ เวลาเขย่าตัวลูกเนี่ย ศีรษะลูกจะมีการสั่นคลอน ด้วยความที่ศีรษะลูกจะมีขนาดใหญ่ ในเด็กนะคะ ศีรษะจะมีขนาดใหญ่ ศีรษะลูกจะมีขยะ คอก็อ่อนงอกแงกงอกแงก เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแบบนี้ค่ะ สมองลูกก็ได้รับความกระทบกระเทือนได้ มีโอกาสที่ทำให้เกิด เลือดคั่งในสมองได้นะคะ หรือกลุ่มอาการ Shaken Baby ได้นะคะ ยังไม่พอนอกจากเขย่าตัวลูกแล้ว การโยนลูกขึ้นที่สูง แล้วก็คอยรับนะคะ เป็นเหมือนการเล่นหยอกล้อเด็กนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทำให้เด็กสมองเด็กมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหานี้ได้นะคะ ยังไม่พอค่ะ การกระแทกกับวัตถุที่อ่อนนุ่มที่เราคิดว่าอาจจะไม่เกิด ก็เกิดได้ เช่นที่นอน หมอน ถ้าเราไปกระแทกแรงๆบ่อยๆ ลูกก็อาจจะมีการเกิดภาวะ Shaken Baby ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะตอบคำถามคุณแม่ที่เรื่องของเป มีคนถามพี่กันมาบ่อยมากเลยค่ะว่า แล้วเปล่ะคะพี่กัน เปที่แบบสวัสดี200ท่านนะคะ เปที่แบบว่าแฝงด้วยความรุนแรงอ่ะ วันนั้นมีคนแชร์แล้วแท็กพี่กันนะคะ ที่ว่าเปแล้วคุณแม่แบบไม่ใช่คุณแม่ดิ คนที่เลี้ยงอะค่ะ ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาแบบเร็วและกระชากอะค่ะ อันนั้นนะคะก็เสี่ยงต่อการเกิด Shaken Baby นะคะ เพราะศีรษะน้องจะเคลื่อนตัวไปมาอย่างรวดเร็ว นึกออกไหมคอสั่นคลอนนะคะ อันนั้นก็คือไม่ได้ ห้ามใส่แขว่งเปงั้นไม่ได้เลยอันตรายมากนะคะ มีโอกาสเกิด Shaken Baby ได้ อันนี้เตือนให้เฝ้าระวังนะคะ และสิ่งที่พี่กัลจะบอกว่า เราสั่นคลอนศีรษะนานแค่ไหนศีรษะลูกนานแค่ไหน ที่จะทำให้เกิดโอกาสเกิดภาวะ Shaken Baby Syndrome หรือเลือดออกในสมองเนี่ยนะ คุณแม่รู้แล้วจะตกใจมากๆเลยค่ะ5 วินาทีเองอ่ะ อันนี้พี่กัลไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะคะแต่ว่าไปอ่าน paper มานะคะ เนี่ยนะเว็บไซต์อะไรสักอย่างนะMedline นะคะเขาก็มีข้อมูลตรงนี้มาบอกว่าการสั่นศีรษะเพียง5วินาทีค่ะ1 2 3 4 5ลูกของคุณแม่มีโอกาสเกิดภาวะ Shaken Baby Syndrome นะคะ ดังนั้นก็คือยังไงก็คือห้ามเลยอย่าคิดว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะก็ต้องห้ามทำเลยค่ะนะคะ ทีนี้อาการค่ะถ้าลูกเผอิญว่าทำแล้ว เราเห็นมีคนทำกับลูกเราหรือว่าเราเผลอทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องสังเกตอาการค่ะที่บ่งบอกว่าลูกของเราเนี่ยกำลังมีภาวะ Shaken Baby Syndrome อยู่นะคะซึ่งความรุนแรงก็อาจจะแตกต่างกันนะคะอาการที่จะเห็นนะคะก็มี ในเรื่องของอาเจียนหายใจลำบาก ดูดนมน้อยลงหรือไม่ยอมดูดนมซึม เรียกแล้วไม่ตอบสนองค่ะไม่เคลื่อนไหวร่างกายหรือนอนนิ่งนะคะ อย่างเคสของคุณแม่ที่มาแชร์เนี่ยก็คือน้อง เรียกแล้วไม่ตอบสนองนอนนิ่งแต่ยังหายใจตอนแรกที่พี่เลี้ยงบอกใช่ไหมคะอันนั้นเลยนะคะ นอกจากนี้อาจจะมีอาการชักค่ะ สูญเสียการมองเห็นในเด็กที่โตที่บอกรู้เรื่องเขาจะสูญเสียการมองเห็นเนาะเขาก็จะบอกเราได้นะคะ พบว่าผิวซีดนะคะผิวซีดปากเขียวนี่อาการบ่งบอกว่าขาดออกซิเจนเนาะ โดยที่เราจะไม่พบอาการทางกายร่วมด้วย ถ้าเกิดจากการเขย่านะแต่ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุอันนั้นคือพบเช่นอาการรอยช้ำเลือดช้ำหนองอะไรเงี้ยไม่เจอนะคะ ซึ่งแพทย์ก็จะ เขาจะมารวมกับการวินิจฉัยนะคะถ้าเกิดมีเลือดออกในสมองโดยที่ไม่มีการบาดเจ็บทางร่างกายก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่สันนิษฐานว่าเกิดจากการเขย่าเด็ก นอกจากนี้นะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ เลือดออกนะคะหลังดวงตาได้หมายถึงว่าในเด็กที่ถูกเขย่า อาจจะตรวจพบว่ามีเลือดออกหลังดวงตาได้ นะคะ ทีนี้ถ้าลูกเราเกิด อย่างเงี้ยค่ะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเกิดเขย่าแล้วมีอาการอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือว่าการพาลูกไปโรงพยาบาลหรือโทรแจ้งนะคะ1669นะคะหรือพาลูกไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนที่สุดนะคะแต่สิ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่าเราห้ามทำ2ข้อนี้เห็นลูกนอนนิ่งนะคะ อย่าไปเขย่าหรือปลุกมันจะยิ่งทำให้เลือดออกในสมองมากขึ้น อย่างเคสของคุณแม่เนี่ยที่มาแชร์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคนเลี้ยงอะค่ะเขาเห็นน้องนิ่งเขารีบไปเขย่าหรือเปล่าไปปลุกด้วยการเขย่าทำให้อาการของเด็กเนี่ยรุนแรงมากขึ้น นะคะอันนี้ห้ามทำอีกข้อหนึ่งที่ห้ามทำนะคะห้ามป้อนอาหารลูก จะห้ามไปยัดเยียดอาหารหรือนมให้กับลูกกินในช่วงเวลานั้นเด็ดขาดค่ะ นะคะอันนี้ที่อยากจะมาบอกนะคะว่า โอเคเราควรจะสังเกตอาการยังไงและ ควรทำหรือไม่ทำอะไรนะคะจริงๆแล้วพี่กัลเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วแหละนะคะแต่วันนี้คือจะมาเน้นๆว่า ห้ามทำนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ห้ามทำอะไรแล้วก็จะบอกแค่ว่าการสั่นเพียง5วินาทีมีผลต่อสมองลูกมากๆแล้วจริงๆแล้วการที่เกิดภาวะ Shaken Baby Syndrome เนี่ยค่ะโอกาสเสียชีวิตสูงสูงมากนะคะแล้วยังไม่พอถ้าไม่เสียชีวิตก็อาจจะทำให้ทารกพิการได้นะคะดังนั้นค่ะก็ไม่ควรทำเนาะเราก็ต้องระมัดระวังไม่อุ้มเด็กโยนขึ้นโยนลงไม่เขย่าตัวลูกนะคะเวลากล่อมเนี่ยถ้าเขย่าอย่างเงี้ยเขย่ามันจะหัวสั่นใช่ไหมคะ ใช้การโยกค่ะแม่โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแบบนี้แทนนะคะ แล้วเปเรื่องเปก็ระมัดระวังนะคะแล้วก็ระวังเวลาอุ้มก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่ศีรษะด้วยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่ไหว โมโหหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนมือคนอื่นมาช่วยเลี้ยงนะคะซึ่งมีการศึกษาบอกเลยมักเจอในเด็กอายุ3เดือนขึ้นไปด้วยนะเพราะว่าเป็นช่วงวัยที่เขาร้องเยอะมันทำให้อารมณ์ผู้เลี้ยงดูเนี่ยมันขึ้นนะคะถ้าพี่กัลดูจากรูปของน้องเนี่ยคืออายุ4เดือน นะคะ โอกาสเสียชีวิตสูงมากนะคะเขย่าแรงขนาดไหนถึงมีเลือดออกในสมอง คือมันก็ต้องขึ้นอยู่คือถามพี่กัลนะคะ การทำให้หัวเด็กสั่นคลอนเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คืออย่างที่บอกเนื้อสมองไปกระทบกับกะโหลกศีรษะถ้าการเขย่าที่ทำให้เนื้อสมองไปกระทบกับกะโหลกศีรษะเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยคือแต่ตอนน้ำในสมองมันจะมีน้ำด้วยใช่ไหมคะถ้าเขย่าเบาๆมันก็อาจจะไม่ได้เกิดอะไรมากแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหนที่เราจะลงไปแบบจึ๊กมันขึ้นอยู่กับความแรงและการกระชากด้วยนะการกระชากแรงอย่างเงี้ยมันก็อาจทำให้แบบมันแรงขึ้นน่ะ แรงของกระแทกอ่ะมากขึ้นต้องเขย่าแรงขนาดไหนพี่กัลก็อาจจะ พูดออกมาไม่เห็นภาพอะเนาะแต่ให้ถ้าเกิดหัวมันสั่นงอกแงกงอกแงกอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็มีโอกาสกระแทกค่ะก็ทางที่ดีก็ไม่แนะนำว่าให้เขย่าเลยค่ะคุณแม่ทีนี้คุณแม่หลายท่านก็อาจจะแบบเออฉันเลี้ยงของฉันมาแบบนี้แล้วเนาะฉันก็ทำเขย่ามาโดยตลอดแต่ลูกไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรก็โอเคแต่ต่อไปเนี้ยถ้ารู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังแล้วแหละและก็ต้องสังเกตอาการตามที่พี่กัลบอกไปด้วยนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ